หมากเก็บนะคะ ใครเคยเล่นคอมเมนต์มาหน่อย อันนี้แม่บีเล่นตอนเด็กๆนะคะ เด็กๆไปเก็บหินมาให้เล่นนะคะ แต่ที่จริงมันต้องใช้หินก้อนกลมๆเล็ก ๆ แต่ว่ามันหาได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไร ก็ใช้แค่นี้เนาะ
ครับ
อันนี้เริ่มแรกเก็บกี่อันก่อนลูก
เก็บหนึ่งอันครับ
ใช่ ดูนะ หนึ่ง สอง สาม
ไวมาก
สี่ครบแล้ว <laughs> ตบมือ
โหต้องลองแม่นๆด้วยนะเนี่ย
อ่ะ ต่อไปเก็บสองอันนะ โอ้ เอาใหม่เอาใหม่ไม่ทัน มันเก็บยากเพราะว่าพื้นมันเป็นแบบหยิบไง ที่จริงต้องเล่นตรงพื้นที่มันลื่นๆ โอ้
โห
ต่อไปเก็บสามอัน
ไวมาก
เก็บสามอันนะ ก็หลบหน่อยแม่ไม่ถนัด
ครับ
เก็บสามอันนะ
โหหมดเลย
ต่อไปเก็บสี่อันนะ
ครับเก็บทีเดียว
โอ้
โห
อ้ายหล่นเอาใหม่ โอ้ยหินมันจับยาก เอาใหม่นะ เก็บสี่อันนะ ได้แล้ว เย้ เย้ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
แตงไทยอยากเล่นเหรอแตงไทยเล่นไม่เป็น
บ๊ายบายอ่ะเป็นไทยเล่น อ่ะ กินเสร็จแล้วใช่ป่ะ?